ร้านหม่าล่าตอนเนี้ยเลือกไม่ถูกจริงๆถ้าจะกินหม่าล่าที่
แต่
Premium เนี่ยต้องร้านนี้ค่ะชื่อร้านว่าฟู่หวางการตกแต่งในร้านนะเป็นสไตล์จีนที่หรูหราสุดๆซึ่งวัตถุดิบ
ค่ะ แล้ว สุด
Premium มาก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีที่มาแบบสดๆและเนื้อวัว
มาก และ
Premium ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น ที่ร้านเขามีห้องแบบส่วนตัวด้วยนะบาร์น้ำจิ้มก็คือแบบอลังการอะเครื่องปรุงเยอะมาก
ที่ นะ
เราสามารถบอกน้ำจิ้มให้ปรุงพี่พนักงานให้ได้เลยค่ะและสำหรับที่นี่นะคะ
มาก และ
เวลากินนะเขาจะมีหม้อน้ำซุปส่วนตัวให้ ในส่วนของเนื้อสัตว์แล้วก็ของต่างๆ
ใน
เราสามารถสั่งมาแชร์กันได้เลยค่ะเธอแล้ววัตถุดิบเขาก็คือคุณภาพเกินราคามาก
ค่ะ
แต่ละอย่างก็คือเสิร์ฟมาแบบอลังการสมกับชื่อร้านเลยฟู่หวางแปลว่าพระราชาที่ร่ำรวยก่อนจะไปกินจริงจังอย่างพระราชานะคะ
มากอะ สม ที่ แต่
ขอกินของทานเล่นก่อนหมั่นโถทอดและเต้าหู้ซึ่งวันนี้นะคะ
ซึ่ง
เราก็ทำใจให้กว้างๆสั่งให้เต็มที่เพราะนานๆทีเราจะมากินเลยสั่งเนื้อมิยาสกิกับคาโกชิมะมาค่ะเป็นเนื้อที่แบบดีมากความมันแทรกกับเนื้อคือพอดิบพอดีรสชาติเนื้อหอมแล้วก็นุ่มเราก็สั่งเนื้อแกะมาด้วยค่ะ
ก็ เป็น ความ คือ แล้ว
เป็นแกะจากนิวซีแลนด์ต้องกลัวนะคะ
ไม่
เพราะว่าแกะอันเนี้ยเป็นแกะที่ไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์อยู่เลยก็ไม่มีความเหนียวด้วยนี่จะเป็นชุดหมูนะคะ
แล้ว อันนี้
ซึ่งในชุดเนี่ยเขาจะจัดเนื้อหมูมาให้เราทั้งหมด 3 ส่วนซึ่งเป็นเนื้อหมูไอเบริโกค่ะมาจากสเปนเนื้อหมูที่มีความนุ่มเด้งไม่เหนียวนี่คือกุ้งมังกรเจ็ดสี
ซึ่ง เป็น อัน
มาทั้งตัวเลยค่ะ หั่นเนื้อไว้ให้แล้วเขาจะแยกมันไว้ให้ด้วยนะคะได้ทั้งแบบสดแล้วก็คือเนื้อแน่นแล้วก็เด้งมากซีฟู้ดจะมีปูทะเลกล้ามใหญ่ๆหอยเป๋าฮื้อสด
ซึ่ง กิน สุก ชุด จะ หอย
หอยเชลล์แล้วก็ปลาแซลมอน จะบอกว่า
จะ
love เนื้อปูมาก เขาจะเคาะกล้ามมาให้เราแล้วนะคะ กินง่าย เนื้อปูสดหวานและทางร้านเขาก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยเกี๊ยวที่นี่เขาไม่เหมือนใครอ่ะจะเป็นเกี๊ยวไข่สีเหลืองๆด้านนอกไม่ใช่แป้งนะ
ง่าย เกี๊ยว ไข่
เป็นไข่ชุดลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นแบบปั้นสดๆทั้งลูกชิ้นหมูหมึกแล้วก็กุ้งที่เป็นลูกชิ้นกุ้งนะ
ชุด มี ตัว
เด้งมากหม่าล่าเนาะที่ขาดไม่ได้ก็คือเต้าหู้แล้วก็เส้นต่างๆก็อย่าลืมสั่งผักมากินกันด้วยนะคะ
กิน แต่
เพื่อสุขภาพบอกไปเลยว่าที่นี่เขามีน้ำซุปให้เลือกเยอะซุปหม่าล่าน้ำมันวัวหม่าล่าน้ำมันพืชซุปไก่มะพร้าวไก่คอลลาเจนมะเขือเทศแล้วก็เห็ดค่ะ
ลืม ทั้ง ซุป มา
มาต่อของหวานกันเราสั่งมาทั้งขนมแล้วก็เครื่องดื่มเลยร้านเนี้ยเรากินอย่างราชาจริงๆอ่ะทุกคนการก็ดีเพราะว่าตอนเดินเข้ามาพี่พนักงานแทบจะอุ้มอยู่แล้ววัตถุดิบเขา
เรา คือ บริ ก็วัด
Premium ที่อยากมากินนะคะ
ใคร
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์กด
ลอง
add ดูซิชื่อใครขึ้นคนแรกอาจจะเป็นคนพาคุณมาเลี้ยงก็ได้อยู่ที่มาเช่ทองหล่อชั้น
ร้านนะ
3 โซน B